สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้จะพาท่านไปติดตามคุณแฮกต้าภาคภูมิ ยางสีนะครับ หรือสมัยก่อนเขาก็เรียกว่า เป็นพระเอกหมอลำเสียงอีสาน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับก็ เคยไปสังกัดเสียงอีสานแล้วก็ไปอยู่ประถมบันเทิงศิลป์ ฤดูกาลที่แล้วก็ แจกกลอนลำแล้วคุณแฮกต้าก็ขอกลับมาช่วยเสียงอีสาน อีกครั้งหนึ่ง ปีนี้ก็ คงจะอยู่เสียงอีสานในใจคิด นะครับ แต่ว่าห้าวันที่แล้วนี่คุณแฮกต้า ก็มาโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าขอบพระคุณประสบการณ์หมอลำเกือบสิบปี ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกท่าน ขอบพระคุณที่รักและเมตตาผมคนนี้ ขอบคุณหัวหน้าวงที่ให้โอกาสผม มีโอกาสเราคงจะกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กแฮกต้าภาคภูมิ ก็แสดงว่าคุณแฮกต้านี่สิบปีในวงการหมอลำ ก็คงจะอำลาวงการหมอลำ จะไปทำอะไรยังไง ก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครทราบ เราก็มาดูซิว่า จะมีปฏิกิริยาอะไร เมื่อคุณเฮกต้าโพสต์ออกไปแล้ว นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นเยอะแยะ นะครับเขาบอกว่าแม่จะรออยู่ประถมด้วยลูก คุณแฮกต้านี่ไปที่ไหนก็ อยู่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพอสมควร แต่ด้วยเหตุผลกลใด ถึงอำลาเสียงอีสานก็ไม่รู้เพราะว่าเสียงอีสานยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีคนมาทำวง มีคนขึ้นมาทำวงใหม่ๆนะครับมีคนมาร่วมลงทุนกับคุณแม่นกน้อย อุไรพรของเราหลังจากแต่ก่อนนี่ก็เฮียหน่อย ตอนนี้ก็มีคนใหม่มาช่วย ลงทุน ในนามของเสียงอีสานเหมือนเดิม นะครับ ใน ข่าวเขาบอกว่าคึกคัก ทำให้เสียงอีสานปีนี้คึกคักขึ้นมา หลังจากที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะสิ้นพ่อหลอดไปแล้วแม่นกน้อยจะอยู่ยังไง นะครับจะรักษาวงเอาไว้ได้หรือไม่ก็มีคนมาช่วย ลงทุนแล้วก็บริหารงานนกน้อย อุไรพรหรือเสียงอีสานบ้านเราเนี่ย เอ๊ะด้วยเหตุผลกลใดคุณเฮกต้าถึงลงจากเสียงอีสานนี่ก็เป็นคำถามของผม และคงจะมีเป็นคำถามของหลายคน เหมือนกัน คุณแฮกต้าเคยโพสต์เมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาบอกว่าโอ้ยอยากจะไปอยู่ นกยูงทองเขาจะรับไหมเนาะสมัยก่อนเคยไปสมัครแล้วเขาไม่รับ จะไปอยู่ประถมบันเทิงศิลป์ที่คุณแม่แม่ รอต้อนรับอยู่ไหมเพราะว่าเคยอยู่ประถมบันเทิงศิลป์ หรือจะไปอยู่วงไหนเพราะว่าตอนนี้หมอลำเนี่ยโอ้โห หลังจากปีที่แล้วเป็นปีทองของหมอลำครับ หลังจากที่ เขาเรียกว่าผ่านช่วงโควิด สิบเก้า มาเนี่ย หมอลำทุกคณะจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม แทบไม่มีเวลาว่างทำให้หมอลำเล็กหมอลำน้อยหมอลำวงขนาดกลาง ซึ่งไม่มีเงินไม่มากจะไปจ้างประถมจะไปจ้างระเบียบจะไปจ้างศิลปินภูไทยเงินก็ไม่ถึงก็มาจ้างหมอลำวงเล็กวงน้อยเยอะแยะ นะครับทำให้ศิลปินหลายคนก็ไป เป็นอิสระ ไปรับงานหมอลำซิ่งไปรับงานรถแห่ไปรับงานตามผับตามบาร์ตาม ไนท์คลับอะไรตรงนี้ก็เยอะนะครับซึ่งเป็นรายได้ที่เขาบอกว่าไม่ต้องเหนื่อยมากประมาณสักตีหนึ่งตีสองก็เลิกแล้ว ไม่ต้องไปสว่างนะครับกลางวันก็มีเวลาพักผ่อนเพียงพอหลายคนก็ดูแลสุขภาพตนเอง นะครับหลายคนก็ได้โอกาสไปทำผับอย่างเช่นนุกเกอร์กฤษกรเนี่ย นะครับ อันนี้คุณภาคภูมิหรือคุณแฮกต้าภาคภูมิยางสีของเราก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ลักษณะประมาณนี้ ก็ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะไปอยู่ไหนจะไปอยู่ไหนแล้วก็ติดตามให้กำลังใจเพราะว่า คุณแฮกต้าก็โพสต์บอกว่าอย่ากลัว อย่ากลัวใน อย่ากลัวเมื่อเราที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับอย่ากลัวเมื่อเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ บางคนก็กล้ากลัวกลัวไม่กล้าจะที่จะย้ายวง นะครับไม่กล้าที่จะไปย้ายสังกัดเพราะกลัวจะไม่มีเพื่อนกลัวจะไม่มีนู่นกลัวจะไม่มีนี่อยู่นั่น ก็จะทำให้ เอ่อเราเนี่ยไม่พัฒนาตนเองหลายคนก็อาจจะย้ายสังกัด อยากจะไปอยู่กับพ่อวีรพงษ์บ้างไปเรียนทำนองกาฬ กาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก่อนจะไปอยู่กับระเบียบบ้าง นะครับจะไปอยู่กับประถมอะไรนี่ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าทุกคนอาจจะไปอยู่ที่เดิมก็จะมีแฟนคลับคนเดิมบ้านหลังเดิมเวทีเดิมๆพบปะผู้คนเดิมๆแต่เมื่อเราย้ายสังกัดไปเนี่ยเราก็จะไปเจอแฟนคลับคนใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นแฟนคลับของวง นะครับแฟนคลับรัตนศิลป์นี่บางคนปักหลักเลยนะครับ ปักหลักเลยไม่ไปไหน เอ่อถ้าวงฉันเนี่ยอยู่ฉันก็จะอยู่ใครอยู่วงฉันฉันก็รักพอจากไปฉันก็ไม่ติดตาม ลักษณะประมาณนี้ก็มีมีเยอะด้วย นะครับมีเยอะเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของวง ฉะนั้นถ้าเราย้ายสังกัดไปเนี่ย เราก็จะได้แฟนคลับใหม่ๆและรู้จักผู้คนใหม่ๆบางคนเรตติ้งอยู่ที่เดิมเรตติ้งก็เท่าเดิมครับหรืออาจจะน้อยลงเขาเรียกสารวันเตี้ยลง พอย้ายไปอยู่ที่ใหม่เรตติ้งก็เพิ่มขึ้น นะครับพวงมาลัยก็อาจจะพวงใหญ่ขึ้นผลประโยชน์ค่าตอบแทนก็อาจจะดีขึ้น นะครับหรือถ้าไปอยู่วงหมอลำสังกัดใหม่ๆ อยู่ที่เดิมอาจจะเป็นแค่ผู้เดินตาม เป็นพระเอกน้อยเป็นเสนาเป็นอำมาตย์ แต่ถ้าไปอยู่วงใหม่อาจจะได้เป็นพระเอกเป็นตัวชูโรงเป็นตัวเด่นเขาเรียกว่าที่ยืน ที่ยืนมันแตกต่างกัน นะครับผมก็เห็นศิลปินหลายคนบอกว่าทำไมถึงย้ายเขาบอกว่าครูอยู่ที่เดิมเนี่ย ที่ยืนมันก็ที่ยืนเดิม กว่าจะได้ขับพันกว่าจะได้รับการพัฒนากว่าจะได้ไต่เต้าแต่ถ้าเราไปอยู่ที่ใหม่เราจะมีที่ยืนใหม่ที่โดดเด่นสง่าผ่าเผยกว่าเดิมได้รับเกียรติมากกว่าเดิมได้แฟนคลับ ใหม่ๆมากขึ้นก็เป็นเหตุผลนะครับบางคนก็เพื่อที่จะไปหาความรู้เข้ามาใส่ตนเอง นะครับนี่คุณแฮกต้าก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนจะกลับไปอยู่ประถมไหมนี่คุณแม่เขาก็มาบอกว่ารอชมผลงานลูกอยู่เด้อ นะครับ แม่จะรอเวทีประถมด้วยลูกเห็นไหมครับคุณแม่ก็จะรออยู่เวทีประถมนี่แสดงว่าเป็นแฟนคลับประถมบันเทิงศิลป์ เมื่อแฮกต้าไปอยู่ประถมบันเทิงศิลป์คุณแม่ก็จะรออยู่เวทีประถมบันเทิงศิลป์ เห็นไหมครับ รักคิดถึงเสมอน้องแฮก ทำวงลำกรประยุกต์ร่วมสมัยรับงานเองดีกว่า นี่เห็นไหมครับ วงลำกรประยุกต์ร่วมสมัยรับเอง แฮกต้าเป็นคนที่มีเสียงดีครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือ พอมีกรไหว้ครูนิดหน่อย ไปท่องเอากรอะไรนิดหน่อยที่มันเป็นลักษณะหมอลำกร ไหว้ครูได้ลำลาได้ นอกนั้นก็เป็นวาไรตี้ร้องเพลงไปเลยนี่เขาเรียกว่า ทำวงลำกรประยุกต์รับงานเองก็สบายมากขึ้นครับพอเรารับงานเราไปอยู่ในวงเราจะได้ประมาณสัก สามพัน แต่ถ้าเรามาอยู่รับงานเองเราจะรับงานสัก สองหมื่น สามหมื่น ก็เป็นค่าดนตรีบ้างค่าเวทีบ้างอะไรประมาณนี้เราอาจจะเหลือสักประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับ เดือนหนึ่งเราได้สัก สิบงานก็ได้แสนหนึ่ง ครับถ้าเราไปอยู่ในวงใหญ่เราอาจจะ ไม่ได้ถึงแสนตลอดทั้งเดือนถ้า สามพัน ก็ก็อาจจะได้ อืม สามพัน ก็ เท่าไหร่ละครับสิบวันก็ สามหมื่น ก็อาจจะได้ เก้าหมื่น ก็ใกล้เคียงกันนะถ้าได้ สามพัน นะครับก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าความรับผิดชอบของมันจะต่างกันการได้พักมันก็จะแตกต่างกัน นะครับถ้าทำตัวเองก็ต้องรู้จัก บริหารมีเขาเรียกมีบารมีเพียงพอที่จะไม่โดนต้ม นะครับบางคนก็เอาหมอลำไปเนี่ยไปต้มก็มี เอ่อเราก็เป็นเนื่องจากเราเป็นคน คนมือใหม่เนี่ย พอไปปุ๊บเนี่ย งานจบปุ๊บไม่จ่ายเราก็มีขนาดวงใหญ่ๆก็ยังโดนต้มครับเจอมาหมดทุกวง นะครับ เขาบอกว่ามีคุณแม่ก็ให้กำลังใจบอกรักครับรอชมผลงานอยู่ด้วยลูกนะครับคิดฮอดเสมอลงจากเสียงอีสานแล้วเหรอคะ เห็นไหมครับรักพระเอกมากนะครับรักมากเนี่ย ยังรออยู่นะครับ อือ ไปอยู่วงไหนแฮก ยังอยู่เสียงอีสานไหมเนาะจะไปอยู่วงไหนกลับมาอยู่ในปฐมเด้อเห็นไหมเนี่ยวงแฟนคลับปฐมก็บอกกลับมาอยู่ปฐมเด้อแฮก ตอนนี้ขึ้นวงไหนครับ เป็นกำลังใจให้นะครับนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับแฟนเพลงที่ยังรอคุณแฮกต้าอยู่ ตอนนี้ผมก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก คุณแฮกต้าเหมือนกันเนื่องจากก็ไม่ค่อยสนิทสนมน้องเขาเท่าไหร่ครับเราก็ติดตามได้แค่นี้แต่ว่าเห็นน้องเขาไปทำเพลงทำช่อง YouTube นะครับอย่างเช่นรักษาใจ ทาอ้ายดื้อนี่เห็นไหมครับเราก็ไปตามดูนะครับ รักษาใจทาอ้ายดื้อแฮกต้า ภาคภูมิ นะครับเราก็ไปติดตามช่อง YouTube ของน้องเขาเพื่อให้กำลังใจ ถ้าคนที่เรารักไปอยู่ไหนนะครับ เราก็พร้อมที่จะให้กำลังใจหวังว่า พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของคุณแฮกต้าก็จะไปตามให้กำลังใจส่วนคุณแฮกต้าจะไปอยู่วงไหนแฟนคลับแฟนเพลงก็ยังรออยู่ นะครับ คำว่าอย่าไปกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อนาคตเราเราสามารถขีดเขียนเองให้ เองได้สู้ๆนะตัวเรา นะครับนี่ก็คือ คำพูดคำจาโพสต์ล่าสุดที่ ของคุณแฮกต้าภูมิศรี นะครับ รายการครูเนาว์ทุกเรื่องก็เอาเรื่องนี้มาเล่าเพื่อไม่ให้ตกข่าวคุณแฮกต้า ว่าคุณแฮกต้าจะไปอยู่ไหน นะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรก็ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขจิตใหญ่บกจกอย่าให้โล่งใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ชัยตุพวังชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวจะได้ขาดเขินทง ให้หงใสดังท่องในเบาเงินทองและเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง มั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ